เพราะฉะนั้นเราจะซัดหมดได้เลย แต่เริ่มมาแล้ว เริ่มรู้สึกเผาๆที่หน้าแล้ว ยังวัดผลอะไรไม่ได้ ลุยต่อ ไม่แต่แต่ยังไม่เชื่อ เพราะรู้สึกว่าแบบที่มันไม่มีทางได้ผลน่ะ มึงไม่ควรได้ผลปะมึงเป็นแค่แผ่นแปะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่กินน่ะ มันไม่ควรได้ผลดิ ที่จริงคือทำคลิปเนี้ย เพราะว่าคิดว่ามันต้องไม่ได้ผล โอเค วันนี้วันดี อยู่กับปั้นจันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี่ Flush Out เป็นแผ่นแปะแก้ตัวแดง ซึ่งไอแผ่นแปะแก้ตัวแดงเนี่ย คือเราไม่รู้ว่าปกติเรากินแค่ไหนตัวมันถึงจะเริ่มแดงใช่ไหม ก็เลยถ่ายคลิปไปแล้วแหละ แบบทดสอบครั้งแรกว่ากินปริมาณเท่าไหร่ตัวถึงเริ่มแดง คือพอดีไฟล์มันหายอ่ะ มันก็เลยไม่เหลือหลักฐานมาให้ดู แต่ว่ามันก็คือประมาณหนึ่งขวดกับอีกกับอีกนิดนึงอ่ะ กับอีกแบบลดไปแบบปกติมันจะเต็มนี่ใช่ไหม มันจะลดมันเหลือประมาณเนี้ย เออ ประมาณนั้นก็คือตัวแดงละ ซึ่งไม่มีคลิปแต่มีรูปก็เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูตรงนี้ คือในกล้องอ่ะมันจะไม่เห็นว่าแดงมาก แต่คือพอดูกระจกอ่ะ โอ้โห แม่งแดงเถือกเลย ในรูปก็เห็นแดงกำๆ แต่ก็ไม่ได้ชัดขนาดนั้น ก็เอาเป็นว่าอันนี้คือ limit แล้วกันว่าหนึ่งขวดกับอีกนิดนึงคือตัวเริ่มแดงแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าแปะตัวนี้ไปมันต้องแดงช้าลงใช่ไหมอันนี้คือเราน่าจะเข้าใจตรงกันนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะทำให้แดงช้าลง แล้วก็ทำให้ตื่นมาไม่แห้งด้วย อ่า ก็เดี๋ยวจะมาลองทดสอบดูว่ามันจะแดงช้าลงจริงไหม แล้วก็จะตื่นมาไม่แห้งจริงหรือเปล่า แต่ว่าไอ้ตอนลองขวดหนึ่งอ่ะ ไอ้ไอ้หนึ่งขวดเนี่ย ก็ตื่นมาก็ไม่แห้งอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ก็ ก็ ก็เลยคิดว่าเออไออันที่ทดสอบว่าแห้งหรือไม่แห้งอ่ะอาจจะทดสอบได้ไม่มากขนาดนั้น ซึ่งไอตัว Flush Out เนี่ยมีราคาที่ สองร้อยเก้าสิบ บาท ก็ค่อนข้างอึบอยู่ เออ เก็ตนะ มันก็อืมใช้ได้นะ ถ้าสมมติแค่แก้ตัวแดงอ่ะ เออ แต่มันจะมีอีกเจ้าหนึ่งที่ที่เป็นสีเหลืองอ่ะ มีขายตามเซเว่นอ่ะ เป็นเหมือนแบบยา อันนั้น เอฟ โอ ดี มั้ง เออ ชื่อ เอฟ โอ ดี อ่ะ โลโก้มันสีดำ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ดูตรงนี้ ไอ ไอ ไอตัวนั้นอ่ะ อันนั้นค่อนข้างดีเลย อันนั้นเวลาแบบกินปุ๊บ พอไปกินแอลกอฮอล์อ่ะ มันรู้สึกแบบไม่เมาอ่ะ เออ แต่ แต่มันมีความผะอืดผะอมนะ ถ้าตอนท้ายๆอ่ะ กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะมีความแบบ แบบคลื่นไส้อยากอ้วก แต่ก็ แต่ แต่มันไม่รู้สึกเมาอ่ะ มันไม่แบบโอ้ยเมาเวียนเวียนศีรษะอะไรประมาณนั้นเลย ไม่ ไม่รู้สึกเลย แล้วตื่นมาก็ไม่แห้งด้วย ถ้าตัวนั้นก็โอเคอยู่ในราคา เจ็ดสิบ กว่าบาทมั้ง เออ ไม่แน่ใจ แต่อันนี้ อันนี้มันแก้คนละปัญหานะ อันนี้แค่แก้ตัวแดงนะ อันนั้น อันนั้นไม่เมา อันนี้แก้ตัวแดง อ่ะ โอเค ก็ในนี้เขาบอกว่าให้แปะทิ้งไว้ก่อนดื่มครึ่งชั่วโมง ก็เดี๋ยวจะลองมาแปะดูกัน หน้าตาแผ่นมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ โอเค feel มันก็จะเหมือนสติกเกอร์ ขาวๆขุ่นๆน่ะ พูดแล้วดูไม่ดีเลย อ่ะ ก็เป็นสติกเกอร์สีขาวแล้วกัน ก็เดี๋ยวลองมาแปะดูก่อน แล้วทิ้งทิ้งไว้ก่อนครึ่งชั่วโมง แต่ว่าไม่ไม่ไม่ get feel มันเหมือนกันนะ ว่าแบบ เอ๊ะ ไอ้แค่แปะสติกเกอร์นี่มันมันแก้ตัวแดงได้จริงเหรอ คือแบบ เออ get ป่ะ มันดูแบบดูไม่ค่อย เหมือนไม่ค่อยมีหลักการ คือถ้ากินอ่ะมันเข้าใจไง แต่อันนี้มันคือแปะไง แล้วส่วนใหญ่ที่เห็นแปะ เขาแปะเขาแปะกันที่ใต้แขน ก็เอาลอง อ๋อ แล้วมันเป็นใสๆแบบนั้นนะ แบบเหมือนเจลเจล แต่ก็ไม่เจลหรอก ก็สติ๊กเกอร์นั่นแหละ อ่ะลองแปะ แฟบ นี่แปะนี่นะ ปึ๊บ โอ้แต่พอแปะแล้วมันใสเลย มันเนียนกับผิวเลย ดูแทบไม่ออกเลย ก็ถ้าสมมติไปร้านเหล้าก็เนียนๆแปะได้ ก็จะดูไม่ค่อยออก เหมือนแปะโกเอียะมา เอ๊ะ ทำไมมันดูแก่ๆอย่างวะ อ่ะ ซึ่งตอนนี้ห้าทุ่มยี่สิบแปด ก็อ่ะเที่ยงคืนแล้วกัน ตีกลมๆห้าทุ่มครึ่ง ก็ห้าทุ่มยี่สิบแปด แล้วเดี๋ยวเราจะมา test กันโดยการกิน หนึ่งขวดนี้ให้หมด แล้วก็ อันนี้อีก อีกนิดนึงแล้วกัน เออ ก็ ที่จริงอันเนี้ยเราต้องกินได้เพิ่มขึ้นใช่ไหม เพราะว่าตัวมันจะแดงช้าลง แปลว่าเราต้องเพิ่มปริมาณอันนี้มากขึ้น แล้วตัวมันถึงจะค่อยแดง เดี๋ยวตัดช็อตไปตอนครึ่งชั่วโมงแล้ว แล้วเดี๋ยวมา test กันว่าหมดหนึ่งขวดกับอีกนะตัวจะแดงไหม หลังจากแปะไอ้นี่ไปนะ ไปดูกัน อ่ะ โอเค ถึงเวลาแห่งความเป็นจริงแล้วทุกคน ก็เที่ยงคืนละ ก็เดี๋ยวจะมาลอง test กันดูว่าว่ามันจะแดงช้าลงไหม แล้วคราวที่แล้วก็กระดกแบบเนี้ยเชี่ย ทำใจลำบากเหลือเกิน นี่ รสสตรอเบอรี่ซะด้วย ในเมื่อมันแดงช้าอยู่แล้ว ไอ้รอบที่แล้วที่คลิปมันหาย ก็คือกระดกแบบ ค่อยๆกระดกกระดกกระดก เพราะว่าไม่รู้ปริมาณว่าเราควรต้องสักเท่าไหร่นะ ถึงจะตัวแดง แต่รอบนี้เรารู้แล้วไง เพราะฉะนั้นเราจะซัดหมดได้เลย แบบค่อยๆแล้วกัน <laughs> โอเคนะ ไปนะ ทำใจแป๊บนึง กินน้ำ เอาวางไว้นี่เลย เป็นการทำคลิปที่ทรมานตัวเองมากๆเลยเนี่ย <laughs> คือแบบ มัน มันอยากอยากรู้ไวๆไง เพราะฉะนั้นเราก็รีบไวๆ คือมันไม่เหี้ยเอ้ย คิดไปคิดมาไม่น่าทำ ไม่น่าอยากรู้เลยว่าไอ้เหี้ยนี่มันได้ผลจริงไหมเนี่ย ไอ้เนี่ยไอ้ flush out เนี่ย แล้วคือถ้าจะไปลองตอนไปกินเหล้าข้างนอกมันก็มันก็ไม่รู้ปริมาณอีกไง เก็ตปะมันแบบ ทดสอบไม่ได้อะ ก็เลย เอาแบบนี้แล้วกัน แต่ก็ทรมานตัวเองไกลๆวะ ครึ่งขวดละ ครึ่งขวดละ หน้าอย่างแย่ เป็นกำลังใจกดไลค์ให้ด้วยนะ อ่ะลุยต่อ แต่เริ่มมาแล้วเริ่มรู้สึกเผาๆที่หน้าแล้ว แต่ว่ายังไม่ชัดยังไม่ชัด ยังไม่ชัดแต่ในนั้นน่ะในใน ในนั้นน่ะในอ่า กล้องน่ะเออมันน่าจะเห็นว่าเป็นผิวหน้าปกติแหละอาจจะแบบไม่ได้เห็นว่ามัน แดงไหมแต่ตอนนี้คือยังไม่แดงนะแต่แค่รู้สึกว่าเผาๆแต่คิดว่าตอนที่มันแดงแล้วอ่ะมันน่าจะไม่ชัดเพราะว่าอันที่แล้วก็ไม่ชัดเหมือนกัน ถ้ามึงไม่ได้ผลนะกูจะโกรธมึงมากเลยอี flush out เนี่ยคือแต่แต่สุดท้ายอ่ะตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจหลักการมันอยู่ดีนะกับการที่เป็นแผ่นแปะเฉยๆแบบเนี้ยมันจะมีผลอะไรวะ เออสุดท้ายคือถ้าถ้ากินอ่ะเข้าใจเพราะมันแบบมีสารมีนู่นนี่นั่นไปแบบช่วยระงงระงับอะไรอย่างงี้ฮะแต่พอเป็นเป็นแปะ มึงเข้ายังไงวะ มึงหลักการทำงานของมึงคืออะไรวะเออ ไม่ไม่เก็ต แต่ก็เราก็ต้องทดสอบไงเพราะฉะนั้น ไปต่อ อ่า เริ่มร้อนท้องละ เริ่มมาละแล้วคราวที่แล้วไม่ได้กินกับแก้มด้วยเพราะฉะนั้นคราวนี้ก็จะไม่มีกับแก้มเหมือนกัน ตอนแรกก็ว่าจะจะมีแหละแต่ว่าพอคราวที่แล้วมันไม่มีก็กลัวเดี๋ยวว่ามันจะแบบไม่ตรงไง พอคราวที่แล้วมันขวดครึ่งแล้วมันก็มาเลยเอ้ยไม่ขวดครึ่งขวดกับอีกนิดนึง แล้วมันก็มาเลยกลัวว่าถ้าอันนี้กับแก้มเดี๋ยวมันจะกลายเป็นช่วยไอ้ตัวนี้เกินไปหรือเปล่านะเออไอ้ตัว flush out เนี่ย ก็เลยว่าไม่เอาดีกว่าก็ ยอมทรมานนิดนึงแต่รู้ผลแน่นอนแต่สุดท้ายก็ก็ไม่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมเราถึงจะต้องแปะกันแดงวะหรือว่าแบบเอาไว้เก็บทรงวะแบบเอ้ยเฮียเดี๋ยวเขารู้ว่าแบบเราแม่งกระจอกไม่แต่บางคนก็ตัวแดงก็ไม่ได้แปลว่ากระจอกอะมันแบบ feel แบบนี่ก็แพ้แอลกอฮอล์ตัวก็แดงไวเหมือนกันก็อืมไม่รู้อะ แบบ เพื่ออะไรวะกันตัวแดงแต่บางคนเขาคงแบบกลัวแบบโดนมองว่าแบบเอ้ยทำไมมึงตัวแดงไวจังวะอะไรเงี้ยมั้งนะอ่ะนะ เอาหมดขวดนี้แล้วนะ แม่งเอ้ย ไม่ไหว มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มแบบ รุมรุมรุมอ่ะ แบบ เก็ตปะแบบ ความรู้สึกแบบใต้ผิวหนังมันแบบ แบบมันอยากปะทุออกมาละ ที่ที่เห็นงึ้งงั่งงึ้งงั่งอะไรคือส่องกระจกอยู่นะ เออ ก็กำลังดูอยู่ว่า เอ๊ะมันมาอย่างนะงั้นอีกนิดนึงเพราะว่าคราวแล้วหนึ่งขวดอีกนิดนึงฮะงั้นอันนี้ก็ต้องอีกนิดนึง ขอร้องมึงนิดนึงแล้วมึงมาเลยมึงไม่ต้องได้ผลก็ได้ไอ้เหี้ยขอแค่กูแบบหยุดแดกแล้วอะ <laughs> ขอขอขออะไรก็ได้ขอแค่หยุดกิน เอาเว้ยมันยันสู้ๆมันยัน มันยัน มันยันพยายามเข้ามันยัน มันยันสู้เร็ว เฮ้ยมันไม่มาว่ะขออีกนิดนึงแต่ที่จริงมันก็ต้องนั่งรอเวลาแหละเพราะคราวที่แล้วก็รอประมาณยี่สิบกว่านาทีมั้งกว่าตัวจะเริ่มแดงเพราะฉะนั้นยังวัดผลอะไรไม่ได้ลุยต่อ อ๋อแล้วที่เห็นที่วาง แบบนี้เพราะว่ากลัวเขาหาว่าแบบเชิญชวนให้กินเหล้าซึ่งแบบ feel แบบโปรโมทยี่ห้อเหล้าหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่านะอะไรเงี้ย ซึ่งไม่รู้แบบไอ้เหี้ยช่องเล็กๆแม่งก็คงไม่มีใครมานั่งไอ้นี่หรอกมั้งแบบนั่งฟ้องอะแต่ก็กันไว้ก่อนเออก็เลยขอวางไว้ประมาณนี้แล้วกันนะมันก็จะดูแปลกๆนิดนึงถ้าเอาตอนเนี้ย มันมานะมันกึ่มละมันแบบมันแบบวิงเวียนละมันเริ่มแบบเมาละเริ่มกึ่มๆละแต่ว่าดูในกระจกอะ มันเชื่อมันไม่แดงว่ะ เพราะอะไรวะไม่แต่ แต่ยังไม่เชื่อเพราะรู้สึกว่าแบบเชื่อมันไม่มีทางได้ผลน่ะไอเนี่ย ไอ้ flush out อ่ะมึงไม่ควรได้ผลปะมึงเป็นแค่แผ่นแปะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่กินน่ะมันไม่ควรได้ผลดิที่จริงคือทำคลิปเนี้ยเพราะว่าคิดว่ามันต้องไม่ได้ผล ไม่ใช่มันได้ผล ไม่ไม่เชื่อกินต่อเพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่ามึงจะแดงอ่ะ อันนี้ชักจะเยอะเกินไปละอันนี้คือคราวที่แล้วอ่ะกินลดมาถึงแค่นี้ใช่ไหมถึงแค่แบบไอ้ตรง curve ขวดอ่ะสมมตินี่เป็น curve ขวดนะสมมตินี่เป็น curve ขวดคราวที่แล้วกินมาถึงแค่นี้อ่าแต่คราวเนี้ย กินมาอีกครึ่งนึงอ่ะ ก็เพิ่มมาขนาดนี้มึงควรแดงละซึ่งในกล้องน่าจะไม่เห็นว่าแดงในนี้ก็ยังไม่แดงขอรออีกสิบนาที เขาบอกเอฟเฟกต์อ่ะมันจะอยู่ถึงสิบสองชั่วโมงหลังจากเราแปะไอ้นี่ไปแล้วใช่ไหมแต่ประเด็นก็คืออาบน้ำแล้วมันจะหลุดไหม เพราะว่านี่ยังไม่ได้อาบน้ำคิดว่า อาบน้ำก็น่าจะไม่หลุดแหละแม่งแปะเนียนกับผิวขนาดนี้เฮ้ยมันไม่แดงว่ะ ใช่มันไม่แดงจริงนะเนี่ยแต่ตัวมันร้อนมากเลยตัวมันแบบ บึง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 อยู่ข้างในคือถามว่า แดงไหมตอบว่าไม่แดงถ้าดูในกระจกนะเพราะว่าตอนเนี้ยที่มันแดงอ่ะคือสิว คือมันขึ้นมาตรงสิว กับ ตรงเนี้ย ใต้ตาปะแบบแก้มตรงใต้ตาที่มันจะแดงแล้วก็หน้าผากอีก นิดหน่อยที่แบบดูออกน้ำตาลน้ำตาลมากกว่า ซึ่งค่อนข้างบอกได้เลยว่าแดงน้อยกว่าคราวที่แล้วถ้าถ้าดูจากรูปนะชี้ในรูปแม่งแดงสัส อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่านี่คือคราวที่แล้วที่ทดลองกับนี่คืออันล่าสุดนะตอนนี้ ซึ่งอันล่าสุดอ่ะกินเยอะกว่าคราวที่แล้วด้วยนะแต่เมาอ่ะเมาเท่าเดิมคือเมาอ่ะตอนเนี้ยค่อนข้างเมาถ้าสังเกตจากการที่พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ <laughs> แต่ว่าตัวมันแดงน้อยลง ใช้คำว่าน้อยลงนะไม่ใช่ว่าไม่แดงเลยนะแดงแต่น้อยลงเออแต่แดงนิดนึงมัน คือมันแดงขึ้นตรงสิวอ่ะอุ้ยแต่อันนี้เริ่มชัดแล้วว่ะแดงอีกแดงอีกแดงอีกกูจะได้เลิกแดกแดงอีก แดงอีกเร็วร่างกายแดงอีก กูจะได้เลิกแดก ขี้เกียจกินแล้วอะ เหลือครึ่งขวด หมดไปเลยดีไหม คือถ้าหมดเนี่ยแดงแน่นอนฟันธง ไปพร้อมกับสติกูด้วยนะตอนนี้ เอาวะ for content โอ้ยแต่นี้มันเริ่มแดงแล้วนะในนั้นเห็นปะในนั้นเห็นว่ามันแดงปะคือ มันแดงแต่มันแดงไม่สุดอะมันไม่เหมือนคราวที่แล้วอะคราวที่แล้วมันแดงทั้งหน้าเลยเว้ย แต่นี้คือมันแดงแบบ แดงละเลื่อแดงนิดหน่อยอะไรเงี้ย เอาหมดขวดไปและกูจะตัวแดงที่สุดแน่นอนถ้าหมดขวดนี้แล้วเราจะได้พิสูจน์กันว่า flush out ทำให้ตัวแดงน้อยลงจริงหรือไม่แต่นี่มึงก็แดงแล้วนะป้านัน เราแดงได้มากกว่านี้หมดขวด อันนี้คือหมดขวดแล้วนะก็ คิดว่าแดงแน่นอน มันต้องไม่แดงละเลือละตอนนี้เหลือแค่รอเวลาละว่ามันจะแดงสุดๆเมื่อไหร่คือยังไงมันต้องแดงแหละ ในกระจกนี่แดงแล้วนะ ในกระจกแดงแล้วอันนี้จะขึ้นให้ดูเป็นภาพตอนที่กินไปสองขวดนะแต่ในรูปอะมันออกแทนนะดิทุกคน คนดู ในรูปมันออกแทนนะดิ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาว่ากันว่าจะแห้งหรือไม่แห้งเพราะอันนี้เขา เขาบอกด้วยว่า ไม่แห้งอ่า ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้าแล้วกันเพราะตอนนี้ไม่ไหวละ ขอ ไปอาบน้ำนอนก่อนแล้วกันแล้วค่อยว่ากันพรุ่งนี้ อ่ะหลังจากที่ เมื่อวานเมื่อคืน จัดชุดใหญ่ไปก็ น็อกเรียบร้อย แล้วก็ไอ้ flush out อ่ะ คือตอนแรกเห็นมันแปะไงแล้วมันก็แนบสนิทกับผิวก็นึกว่ากันน้ำ อาบน้ำเสร็จออกมา ล่อน ก็หลุดไปแต่ว่าไอ้ แฮงเนี่ยไอ้แก้แฮงอ่ะแบบตื่นมาไม่แฮงอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าวัดผลได้ขนาดไหนเพราะว่านี่ก็ตื่นมาก็ไม่ได้แฮง อืม แต่ว่าที่แน่ๆก็คือไอ้ตัวแดงเนี่ย น้อยลงจริง คือจากแดงก่ำมันเป็นแดงละเลื่อละเลื่อ แล้วก็แดงช้ากว่าเดิม แต่ก็ยังแดงนะ สุดท้ายมันก็คือแดง แต่แดงช้ากว่าเดิม แล้วก็ทำให้แดงน้อยลงนิดนึง ซึ่งถามว่า สองร้อยเก้าสิบ บาทจำเป็นไหม กับการที่ไปกินเหล้าแล้วตัวแดงน้อยลง ก็ให้ทุกคนไปตัดสินใจเอาเองแล้วกัน ที่จริงอะถ้าไม่อยากเมาหรือไม่อยากแฮงอะกินอีกตัวหนึ่งดีกว่า ไอ้ตัวนั้นของจริงแหละ ของแท้ราคาถูกกว่าด้วย แต่ก็อันนี้เอาถือว่ามารีวิวให้ดูแล้วกันว่าผลมันประมาณไหนนะ ว่าแบบมันได้ผลหรือเปล่าอ่ะ เออ ก็นั่นแหละ ตามภาพที่เห็นที่ขึ้นไป เมื่อคืนเมาถ่ายไปหลายภาพมากเลยเนี่ย ก็ ก็จะมีบางอันที่มันแบบจนมันเรียกมันเมาสุดแล้วอะ แล้วมันก็แดงแบบแดงก่ำเลยนะแบบของจริงอะ แต่ในภาพมันก็ยังไม่แดงมากขนาดนั้น สุดท้ายมันแบบกล้องมันเก็บแดงไม่ได้ขนาดนั้นนะเด็ก อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Flush Out เออ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปก่อนละ บ๊ายบาย